หลังจากที่ Mitsubishi มอเตอร์ได้กำหนดแผนการผลิต Mitsubishi Triton Generation ใหม่ ด้วยเครื่องยนต์ดีเซลใหม่ จะเปิดตัวออกทำตลาดภายในปี 2022 โดยจะสร้างบนแพลตฟอร์มพื้นฐานเดียวกันกับพันธมิตรอย่างนิสสันและเรโน ผู้บริหารระดับสูงของ Mitsubishi มอเตอร์ยืนยันว่าเทคโนโลยี Plug-in Hybrid เหมาะสำหรับการใช้งานในรถสไตล์ออฟโรดอย่าง Mitsubishi Triton และ Mitsubishi Pajero Sport โดยนายมาซาฮิโร่ อาวาโนะ หัวหน้าทีมวิศวกรพัฒนา Mitsubishi Eclipse Cross PHEV ให้สัมภาษณ์ว่า ทีมงานมีการศึกษาวิจัยระบบ Plug-in Hybrid ที่ติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าแบบ 3 ตัวและ 4 ตัว เพื่อยกระดับสมรรถนะการขับขี่สำหรับติดตั้งในรถสไตล์ออฟโรด ปัจจุบันระบบ Plug-in Hybrid ใน Eclipse Cross PHEV และ Outlander PHEV ที่เพิ่งเปิดตัวในเมืองไทยมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว ติดตั้งที่เพลาหน้าและเพลาหลัง พร้อมแบตเตอรี่ขนาด 13.8 กิโลวัตต์ชั่วโมง ใช้ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ SAWC เอกลักษณ์เฉพาะของ Mitsubishi พร้อมที่จะใช้งานได้ด้วยคุณสมบัติที่ครบครัน ระบบ Plug-in Hybrid ของเรามีความแข็งแกร่งอย่างยิ่ง และทนทานสูงมาก อีกทั้งยังทำงานด้วยความนิ่มนวลและเงียบเชียบ อาวาโนะกล่าว เรายังกำลังพัฒนาระบบ Plug-in Hybrid ให้ดียิ่งขึ้น เพื่อติดตั้งในรถยนต์เจเนเรชันต่อไปของเรา เรากำลังศึกษาวิจัยระบบเครื่องยนต์พลังงานไฟฟ้าอย่างเต็มที่ แต่ผมไม่สามารถพูดและเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ได้มากกว่านี้ ผู้บริหารของ Mitsubishi กล่าวเพิ่มเติม อาวาโนะปฏิเสธที่จะยืนยันว่า All New Mitsubishi Triton จะใช้ระบบ Plug-in Hybrid แบบ 2 มอเตอร์ หรือมีมอเตอร์มากกว่านั้นเพื่อเพิ่มศักยภาพการบรรทุกและการลากจูง แต่มีความเป็นไปได้ว่ารถกระบะรุ่นนี้จะกลายเป็นรถกระบะขนาด 1 ตันรุ่นแรกในตลาดที่ใช้ระบบ Plug-in Hybrid ความเห็นของอาวาโนะสอดคล้องกับคำให้สัมภาษณ์ของประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการของ Mitsubishi Motors ที่เคยกล่าวไว้ว่า Plug-in Hybrid จะเป็นระบบขับเคลื่อนทางเลือกใหม่ในรถกระบะ แต่เครื่องยนต์ดีเซลดั้งเดิมก็ยังมีความสำคัญเช่นเดียวกัน